กราบสบายดีและสวัสดีเนาะว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตีฟสาวดีสาวลาวเนาะเอ่อมาพบมาพ้อสตีฟในมื้อนี้เนาะสตีฟก็ได้มาหาสาวโสดเพิ่นเนาะเอ่อสตีฟก็มาเป็นครั้งแรกเนาะเพิ่นก็เปิดใจเอามาได้ดนแล้วเนาะแต่สตีฟก็ยังบ่เคยมาเนาะอ่ามามื้อนี้ก็มาคนเดียวเนาะสตีฟก็บ่ได้มาเนาะสตีฟก็เออขายเครื่องเนาะหาเงินใช้น้ำมันรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาคนเดียวเนาะ อ่าจั่งซั้นเราก็สิไปรับเอ่อไปชมไปเบิ่งกันเลยเนาะเดี๋ยวสิไปสอบถามเบิ่งน้องเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเอ่อเอ่อที่มาที่ไปของเพิ่นเนาะเป็นจั่งใดเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าไปจั่งซั้นก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปทักทายสบายดีน้องเพิ่นเนาะ
อ่ะสบายดีน้องล่ะ
โดย สำบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายดีเนาะทางเราก็ได้มาหาอ่าเยี่ยมยามทางน้องแพทเพิ่น
เป็นอ่าเทื่อที่สามเนาะเสมออยู่
เทื่อที่สามแล้ว
ครั้ง
แม่
ก็คือทาง
แรกเนาะ
สติสดีกับเอ้ยสสตีฟกับสาวนั่นมีกับเทื่อแรกเนาะ
โดย
โอ้เป็นครั้งแรกบ่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
อ่ามีหยังจะถามเพิ่น
น้องชื่อว่าจั่งใดน้อ
เราชื่อแพทย์
ชื่อแพทบ่
โดย
โดย
อายุจักปีเนาะ
แปดนะ
อ๋ออายุสิบแปดปี
แพท กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
อืม
กินแล้ว
โดยกินกับหยังน้อ
กินกับปลาแหละ
โดย
กินปลาหยังปลาไปหาอันสะหาหยังบ่
แม่น ปลาไปตึกมาแต่หนองพู้น
มื้อวานเออเจ้าไปนาได้มื้อวานน่ะเนาะ
โดย
โอ้ได้หยังได้มากินเมื่อวานนี่ซะ
ปลาอีแหมมาแต่มื้อซืนน่ะ เราไปเยี่ยมเบิ่งอ้ายซื่อซื่อ
อืมในนาเจ้าก็มีน้องปลาบ่
แม่น มี
อืม
มีสองหนอง
หั้นเด้เพิ่นมีสองน้อง
โดย
มื้อหน้ามื้อในให้สาวพวงเพิ่นไปตึก
ตึกปลา
ปล่อยอยู่บ่ปลากะ
ปล่อยอยู่
หั้นเด้เนาะ
นะ พอดีเลยเนาะเสมอเนาะ
แม่นนาเจ้าก็ไกลเติบบ่น้องล่ะ
ไกลแล้วไปวานนี้ย่างจนเมื่อย
อืม
ก็คือบ่ขี่รถ
บ่มีรถเนาะ
อ่า
อื มจะไปกับไผซะ
เราไปผู้เดียว
ไปเอาหยัง
เราไปเจาะเบิ่งอ้าย ไปหลิ้นนำอ้ายแหละ
อืมอ้ายเจ้าอยู่นาผู้เดียวบ่
อยู่นาสอง
สองคน
โดย เพิ่นลงเตาแหละ
โอ้เพิ่นเฮ็ด
ก็เลยออกไปเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดตอกเฮ็ดเตาพร้อม
โดย
อีกอย่างแม่เจ้าก็มาอยู่เรือนเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่มีเวลาไปว่าซั่นซะเพิ่นเฮ็ดเรือนก็เลยทางน้องเพิ่นก็ได้ไปเยี่ยมอ้ายเพิ่น
โดย
อืมโดยๆๆเป็นจั่งใดจั่งหลังจากที่เราเปิดจอกเปิดใจมานี่ก็เอ่อมีหนุ่มๆเข้ามาทักทายหาน้องอยู่บ่
ก็มีอยู่ ก็บ่หลาย
เออเราก็พอได้แชตโอ้ลมกับเพิ่นเนาะเนาะ
โดย ก็พอบ่เหงาหั้นแหละ
แม่นอีกอย่างก็บ่เหงาสองมาก็คือเราก็เรียนรู้เบิ่งกันไปเนาะ
ศึกษาดูใจว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โดย
ว่าสิเป็นจั่งใดทางน้องเพิ่นก็ยังเขินๆอายๆอยู่ว่าซั่นซะเนาะคือทางเรือนเจ้าก็เพิ่นก็ขุดอ่าซอกขุดดินหยังเรียบร้อยบ่น้องล่ะ
โดย
พูดแล้วเพิ่นกำลังเอาเสาขึ้นแล้วบ่จักปานนี้
หั้นเด้เพิ่นจะเอาตอกเอาเสา
เอ่อ ทางเอื้อยอ่าทางอ่าเรือนน้องเพิ่นเฮ็ดเรือนบ่
แม่น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดเรือนสิเกาะออกมาอีกว่าน้องเนาะ
โดย
สิก่อออกมาอีกเรือนเพิ่นก็ห้องนอกห้องในทางน้องเพิ่นก็บ่มีแหน่แบบซี้หั้นนะอืมคือทางน้องนี่ก็มื้อนี้บ่ได้มาหาบ่มีไผมาหาน้องบ่มื้อนี้
อืม
มื้อนี้ยังบ่มีเลย
ยังบ่มีไผก็มีแต่ซุมเอื้อยนั่นน่ะมาหาเนาะ
โดย
โอ้
วานนี้แหละเราบ่อยู่หลาย
แม่นหั้นเด้
พอเข้ามาแล้วเพิ่นเว้าว่าหลาย
หั้นเด้เพิ่นว่าไผก็เข้ามาหาน้องอย่ามาสัมภาษณ์น้องหั้นแหละบางเทื่อก็มีหาทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะแนะนำให้เข้ามาหาทางน้องเพิ่นเบิ่งเรือนชานบ้านช่องก็มาถามเรื่องราวของทางน้องหั้นแหละก็ในเมื่อวานนี้ทางเอื้อยก็มาเนาะก็บ่เห็น
แม่น
โดย
ทางเจ้าก็ได้ยินแม่เจ้าเว้าว่าทางน้องเพิ่นก็ไปไร่ไปนาว่าซั้นไปเอาเสื้อผ้าแหน่แล้วก็ไปเยี่ยมเบิ่งอ้ายเพิ่นว่าซั้นซะเนาะอืมทางมื้อนี้เพิ่นก็อยู่ว่าซั้นซะเนาะอยู่เฮ็ดแนวใดเกี่ยวอันตำสาดบ่มื้อนี้ค่ะ
โดย แม่น เราอยู่ตำสาดนี่
โอ้ได้จักพื้นแหละ
อืม
หาก็ได้ผืนเดียวตั้งแต่สาวๆ
โอ้
ผืนที่สองยังบ่แล้ว
สาวพื้นเดียว
เอออันคือว่าพือเจ้าก็หลายพอสมควรเนาะ
โดย
เอื้อยมาแต่เทื่อยังตำสาดอยู่ สิเข้าเป็นที่แต่ก็ยังบ่แล้วอยู่สาดเพิ่นก็ได้ก็ถือว่าหลายเติบคาดว่ารวมเบิดที่ผ่านมาตัวที่ว่าต่ำหั้นได้จักพื้นแล้วซะน้อง
แม่น
ประมาณสิบปลายผืนนี่แหละ เราก็บ่ได้นับเดะ
อืมก็คือสิเข้าฮอด20พู้นแหล้วเนาะเบิ่งกันเนาะ
บ่ฮอดดอก
ยังบ่ฮอดบ่
โดย หาก็เริ่มตำนี่แหละ ตั้งแต่มื้อซุเจ้ามาตะบิดเนี่ย
อืม โดยก็เลยเริ่มต่ำกับมาแต่ละมื้อแต่ละมื้อเด้เนาะ
โดย
อืมในใดสติจะสิมีหยังถามน้องเพิ่นคาบ่
คาเลย
อาก็สิว่าจั่งใดเพิ่นว่าซั้นเนาะ
เพิ่นมาเห็นคนงามเนาะ
เห็นคนงามก็เลย
ก็เว้าบ่ออกว่า
เว้า
คาเว้า
ซั้นซะ
บ่ออก
บ่ออก
อืมเนาะจั่งว่าจั่งใด
แม่น ครั้งแรกของเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
ทางน้องก็ยังอั่นอยากไปหาเฮ็ดเวียกงานทำอยู่บ่
ก็อยากไปอยู่ค่ะ อยากหาเงินมาเฮ็ดเรือนหั้นแหละ แต่ก็คานำไผอีพ่อ
อืม
เพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นก็บ่สำบายแหน่
โอ
อืม้เพิ่นเป็นหยังลูก
กลางคืนนี่ก็ต่างทรงเพิ่นขึ้นแรง
อืมเราเป็นตอนทรง
อืม
โดย
คันตอนส่งขึ้นมันก็เมื่อยเนาะเนาะ
โดย
อีกอย่างคือในมื้อนั้นเอื้อยไปเห็นก็พ่อเจ้าก็อายุเพิ่นหลายแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็เฒ่าแล้วก็อีกอย่างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหนักก็คือเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเพิ่นขุดช่วยสร้างช่วยหยังเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็ครอบว่าอยากเฮ็ดให้มันแล้ว
แล้วเราก็บ่อยากไปปะเพิ่นหั้นแหละ
เด้เพิ่นก็ลูกสาว
เพิ่นก็สุขภาพบ่ดีนะ
เนาะเพิ่นก็ลูกสาวเดียวแหน่ลูกสาวหล้าว่าซั้นซะเนาะ
โดย
สาวเดียวสาวหละอีกโอ
โด เพิ่นเว้าง่ายๆก็มูลมังสังขยาก็อยู่นำนี่แหละลูกสาวหล้าเพิ่น
แม่แม่น โดย
เพิ่นฮักก็แพงเราไปเพิ่นเพิ่นยังน้อยอยู่นะน้องเพิ่นก็ย้านว่า ไปทางอื่นทางไกลบัดย้านแม่นย้านบ่เคยไปหั้นย้านว่า
เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ แม่นๆ
เนาะบ่คันมีพี่มีบ่พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยซะน้อง
ก็มีแบบเขาสาวบ่าวอยู่ไทยพู้นแหละ
อืม
น้าสาวน้าบ่าว
เพิ่นก็ไปหาเงินหลายปีเติบบ่
เพิ่นไปได้สองปีสามปีแล้ว
หั้นเด้เพิ่นก็ไปหลายปีเติบคันเจ้ามีโอกาสก็จั่งสิไปตามหลังเนาะ
อืม
โดย
ก็ฟังเบิ่งอาการของพ่อคันว่าเพิ่นแข็งแรงดีหรือว่าเพิ่นสุขภาพดีเนาะ
โดย
เราก็จั่งไปว่าซั้นซะเนาะเจ้าจั่งบ่ห่วงหั้นน่ะเนาะ
โดย
ก็คือทางน้องเพิ่นหั้นแหละห้องน้ำห้องในทางน้องก็บ่มีเนาะข้าวน้ำจำปาก็พออยู่พอกินแต่ว่าขาดห้องน้ำมันได้เป็นใหญ่เป็นสาวไปห้องน้ำบ่มีเนาะ อื้ออาบน้ำช่วงนี้ยามหนาวแฮ่งเต็กแลลมพัดตูด
ลมพัดหวีดๆเนาะ
โอ้หลายอย่าง
สิมาอาบกลางเดือนก็บ่แม่นเดะเป็นไปบ่ได้แล้วหนาวได้ช่วงนี้
แม่นผู้สาวแหน่เข้าห้องน้ำเข้าห้องนอกห้องน้ำกลางค่ำกลางคืนเนาะ
โดย
อืม
เจ็บท้องมาเนาะกลางคืนเฮ็ดจะได้เนาะ
โอ้ยไปจมบักขามเนาะนะ
โดย
เออคือค่ำมาแล้วเจ้าเมือนอนเรือนเจ้าเองบ่
แม่น ค่ำมาแล้วเราก็เมือนอนเรือน
โอ้ห้อง
ลางเทื่อก็ตำสาดได้ผืนหนึ่งแล้วเราก็เมือ
เมือแล้วก็จั่งอ่าเมือหาอาบน้ำในอยู่เรือนเราพู้นแหละเนาะ
โดย
แล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็จั่งมาพี้
แม่น
แล้วกินข้าวอยู่เรือนอา
กลางวันเราก็เมือกินพู้น ลางมื้อก็อยู่กินพี้แหละ
อืมเว้าง่ายๆก็กินพุ่นกินพี้ว่าซั้นเนาะ
โดย
ไปพุ่นกินปลาว่าพี้กินข้าวอะเว้าง่ายๆก็
อ่าทางหลังน้องก็อีสานน่ะสาดอันนี้บ่สาดนะน้องล่ะ
อืม
แม่น อันนี้เป็นผือ
อันนั้นผือ
พื้นแม่นสาดซะบ่
คือบ่นะโอ้
แม่นผือ โอ้ยชาวควรก็ช่างเว้าไป
ยังบ่ได้ตำเนาะถ้าตำก็สิเอิ้นว่าสาดแม่นบ่ซะหมวยโอ้อันนี้แม่นคือโอ้โดยโดย
แม่น แม่นอันนี้เพิ่นยังเป็นผืออยู่เว้าง่ายฟังยากเนาะทางน้องก็ตอบบ่ถูกเป็นผือนี่ก็เป็นผือนี่มาทางน้องหน้าน้องบ่
แม่นนาเรามีหนองผืออีกหนองหนึ่ง
อืมหลายเนาะ
โอ้ยบ่มีปิงบ่ซะ
บ่ได้ลงโลกก็บ่เห็นได้ล่ะ
เออหอยแหวทางนี้ก็บ่มีบ่ทางหน้าเจ้าก็
มีก็บ่หลายก็พอได้หุงต้มอยู่
เดี๋ยวไปหางูเขางุมมันสิตุ้ยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
เออใกล้ห้วยบ่หน้าเจ้าก็
ใกล้ใกล้กันหนึ่งแหละ แปะกันกับห้วยแหละ แบบฝั่งนี้ก็บ้านโคก ฝั่งนั้นก็บ้านใหญ่หั้นนะ
อื
อืม
คนละ
คนละ
ม
ฝั่ง
ฝั่ง
โคกน้อยโคกใหญ่
แม่น
แบบซี้ล่ะวะเนาะ
แม่น
นั่นแหละเอื้อยก็ฟังยากบ้านนี้ก็โคกบ้านนี้ก็โคกใหญ่บ่ได้ว่าบ้านนี้ก็บ้านโคกว่าโคกใหญ่บ่นี่ว่าจังว่าจั่งใดเนาะเออทางน้องก็เว้าง่ายฟังยากทางเอื้อยก็ได้โอ้บ่เป็นหยังน้องหล่าเอ้ยก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็อ่าหลังจากที่น้องเปิดใจมานี้หรือว่าเปิดให้การเปิดใจก็บ่ได้สิหาแต่เปิดใจเนาะการเปิดนี่ก็คือว่าเปิดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเห็นเนาะ
โดย
ทางครอบครัวน้องที่ว่าก็บ่มีน้องล่ะเนาะก็ก็ถือว่าขาดหั้นเนาะขาดก็คือว่าขาดห้องน้ำห้องในเรือนชานเพิ่นคือเฮ็ดนี่เนาะ
แม่น อืมยังบ่ทันแล้วเนาะ
หลังน้อยๆแม่นก็ยังบ่แล้วอยู่ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังต่อเติมเรือนชานเนาะ
โดย
สังกะสีเจ้ามีแล้วบ่น้องล่ะ
ก็ยังบ่มีเลย
หั้นเด้เพิ่นก่อเติมมาแต่ว่าสังกะสอกสังกะสีเพิ่นก็ยังบ่มี
โดย
คันว่าเป็นไปได้ก็หรือว่าท่านใดเนาะอยากประกอบส่วนหรือว่าอยากให้ทางอยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นก็สามารถอ่าติดต่อทางเราได้เนาะหรือว่าอยากมาเป็นช่วยเหลือทางสังกะสีบ่ทางเรือนน้องก็มุงสังกะสีแล้วว่ะ
แม่น โดย
แม่น มุงสังกะสี
แม่นอันนี้เนาะอยากช่วยเหลือทางสังกะสีหรือว่าอยากเฮ็ดห้องน้ำเนาะให้ทางน้องเพิ่นก็ได้เพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เป็นผู้สาวเต็มโตแล้วผัดห้องน้ำก็บ่มีแม่น
อืม ยังบ่มีเนาะแม่นๆโดย
ก็บ่ติเพิ่นเนาะ ก็ถืออ่างัวควายทางน้องเพิ่นก็มีอยู่บ่ซะตอนนี้
มีก็ล่ามโตสองโต แล้วเราก็ไว้ใช้แบบยามจำเป็นหั้นนะ
ว่ะ
อืม
การสมมุติว่ามันบ่มีหยังอีหลีเนาะมันตัดมือตัดตีนก็เจ็บก็จั่งว่าได้ขายมันเนาะ
โดย โดย
งัวควายเราก็ถามว่าสำคัญบ่เรือนชานสังกะสอกสังกะสีก็สำคัญเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้ามีเราก็ขอเฮ็ดไปว่าซั้นเนาะน้องล่ะเนาะ
ก็หาไปก่อนแหละมีหยังเฮ็ดก็ช่วยกันไปก่อน
หั้นเด้ แต่คือทางน้องก็คือพ่อแม่ทางน้องนี่ก็บ่จักปลูกหมากโมปลูกหมากแตงนี่เนาะ
โดย
เฮ็ดถ่านแหน่ว่าซั้นซะเราก็อาศัยเงินตัวส่วนนั้นหรือว่ามาเฮ็ดอ่าจ้างเพิ่นเฮ็ดเรือนนำหรือว่าอ่าหยังเกาะซื้อสังกะสอกสังกะสีเนาะก็จั่งว่า
โดย
แม่นๆ
ไปเนาะทางน้องเพิ่นก็แบบว่าไม้ไม้แอ้มพวกแอ้มฝาก็มีบ่
มีแล้วไม้แอ้มผา
หั้นเด้มีแต่ยังขาดสังกะสีหั้นนะเรือนเพิ่นน่ะก็ประมาณจักจักจักเสอ่าจักอันแผ่นน้องล่ะ
อืม แม่น
เราก็บ่รู้แหล้ว
แต่ว่าเอื้อยประมาณเบิ่งเรือนเจ้านี่ก็ประมาณ10 10หรือว่า20นี่จักเนาะ
โดย
ฮอดไปจัก20แผ่นเพราะว่าเจ้าก่อออกมาก็กว้างเติบเด้เรือนเจ้าน่ะหรือว่า10หรือ10ปลายนี่บ่จักเอื้อยก็สิบ่รู้
ประมาณสิบปลายแล้วบ่ฮอดดอกซาว
เนาะประมาณ10 ปลายเนาะแม่นอยู่เรือนเจ้านะประมาณห้องหนึ่งเพิ่นก่อออกมาก็ก็ถือว่ากว้างพอสมควรว่าซั่นซะเนาะเรือนลูกหลายผัดเพิ่นก็เลยก่อออกมาอีกแต่กี้เรือนเจ้าก็สองห้องมันก็น้อยเนาะน้องแอะกันติดกันว่าซั่นซะอืมโดยโดยก็คือทางอ่าน้องนี่หลังที่ว่าเปิดใจมา
โดย โดย
เปิดให้การถ่ายทำมานี่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอ่าช่วยเหลือทางน้องอยู่บ่
ก็มี
ก็มีอยู่เนาะเนาะก็พอได้แบบว่าเพิ่นช่วยเหลือเป็นบางต้นก็เป็นจำนวนเงินบ่หรือว่าจั่งใด
โดย เป็นเงินนั่นแหละ
เป็นเงินเนาะก็ยัง
โดย
เพิ่นก็ได้ช่วยให้น้องซื้ออยู่ซื้อกินหรือว่าจั่งใดเนาะ
เพิ่นช่วยให้ซื้ออยู่ซื้อกินแหละ
อืม
เพิ่นก็อีต้นทางน้องหั้นแหละทางน้องเพิ่นก็เป็นเจ้าของหาเงินยังน้อยอยู่หั้นนะ
โดย แม่นๆยังน้อยอยู่
ทางน้องเพิ่นก็อยากไปหาเงินหาคำแต่ว่าอ่าแนวใดพ่อกับแม่เพิ่นก็เป็นห่วงหั้นนะก็เลยบ่ได้ไป
แม่น อย่างพ่อเพิ่นก็บ่สบายเนาะ
แม่น
โดยๆ
แนวใดเราก็โอ้ลมกับน้องพอสมควรเนาะเราก็สิได้ขอตัวเมือแต่ว่าทางเราก็ให้ทางน้องนี้ประสมอ่าสมพรปรารถนาเนาะให้น้องคิดจั่งใดก็ให้ได้อย่างนั้นว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย แม่น
ว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่มีห้องน้ำห้องในเรือนชานเพิ่นก็คือว่าหั้นแหละหลังน้อยๆเนาะแม่น
ๆโดย คือเห็นหั้นเนาะแม่นๆ
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาสงสารน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ช่วยเหลือมาได้ทางเราก็พร้อมเป็นสะพานบุญให้อ่าทางเราก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อจ้ะน้องหละเด้อเอื้อยขอตัวเมือก่อนอ่ะสบายด
โดย สบายดีเด้
ี
นี่เนาะสตีฟก็ได้ไปโอ้ไปล้มกับเพิ่นเนาะที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะเอ่อสตีฟสตีฟก็สิได้จบคลิปเนาะเอ่อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะสตีฟก็ได้ไปโอ้ไปล้มกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็เป็นอ่าสาวโสดเนาะอายุ18ปีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็อ๋อคือเปิดใจมาโดนแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังบ่มีคนที่เอ่อคุยเนาะจริงๆจังเพิ่นก็เอ่อเดี๋ยวนี้ก็สตีฟก็สิได้จบคลิปเนาะก่อนสิไปก็ เอ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้สตีฟสดีเนาะอัดคลิปต่อๆไปเนาะ。